สวัสดีครับ วันนี้ผมมีวิธีการดูไซส์เสื้อนะครับ ว่าเสื้อที่เราสวมใส่ดูยังไง ก็วิธีที่1นะครับ นำสายวัด มาวัดรอบอกแบบพอดีแนบลำตัวครับ ผมจะทำการวัดเองเลยครับ เพราะว่าผมไม่มีผู้ช่วย สายวัดผมวัดตัว ลำอกลำตัวผมวัดได้แนบลำตัวพอดีประมาณ 36 นิ้วนะครับ ของทางร้านผม จะบวกไปประมาณ 6 นิ้ว ก็จะเท่ากับไซส์เสื้อ 42 เพราะฉะนั้นเสื้อตัวนี้ผมจะใส่ไซส์เสื้อ 42 ครับ นี่ครับ จากใต้รักแร้ ซ้ายไปขวา ได้ 21 นิ้วนะครับ คูณ 2 ก็เท่ากับ ไซส์ 42 พอดีนะครับ หรือ อยากรู้ไซส์เสื้อง่ายๆ แบบอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายๆก็คือ นำเสื้อยืดตัวโปรดของเรา มาวัดไซส์ครับ จากใต้รักแร้ซ้ายไปขวา ลดลงมาสัก1นิ้วนะครับ แบบนี้ ไม่ชัด โอเค อย่างนี้ครับ ใต้รักแร้ซ้ายไปขวา ตัวนี้ก็ 21 เช่นกัน 21 นิ้ว คูณ 2 ก็เท่ากับ 42 ลองมาเทียบกับรอบอกของตัวเมื่อกี้ดูนะครับ ก็จะเท่ากันเป๊ะเลย นี่นะครับ เป็นวิธีการดูไซส์เสื้อง่ายๆครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่เสื้อตัวนี้ให้ดูครับ ครับ นี่ก็เป็นเสื้อยืดตัวที่ผมชอบใส่นะครับ รอบอกก็จะอยู่ที่ 42 ผมมีพุงนิดหน่อยครับ แล้วพบกันใหม่กับร้านบัวซอนผ้าฝ้าย เราจะนำเทคนิคหรือวิธีการอะไร มารับชมกันต่อในคลิปหน้า ขอบคุณครับ